สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 9 มีนา 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงถึง 900 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:28 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 32,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 31,900 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 32,500 บาท รับซื้ออยู่ที่ 31,320 บาทจุด56 สตางค์ค่ะ เช้านี้ครั้งที่ 1 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 900 บาทค่ะ และ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 61.5 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครนและก็รัสเซียค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2050.60 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2049.540 เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 0.20% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 33.186 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.15% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ